สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมไปครับ
บีค่ะ
เย่วันนี้เราก็อยู่เกม Core Keeper นะครับเป็นเกมที่ออกแนวแบบว่า Stardew Minecraft Terraria สามเกมที่ผมว่าหลายๆคนน่าจะเคยรู้จักนะครับยิ่ง Minecraft นี่ตัวดีเลยผมเล่นประจำอยู่แล้วแล้ววันนี้เป็นเกมใหม่นะครับได้ผลตอบรับดีมากผมเลยอยากมาลองเล่นกันดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงในสถานที่อันห่างไกลจากที่ไหนๆคุณคือหนึ่งในกลุ่มนักสำรวจซึ่งกำลังเดินเข้าไปในป่าคุณรู้สึกได้ถึงบางสิ่งแปลกประหลาดบางสิ่งที่อยู่ท่ามกลางหมู่ไม้ทันทีที่แตะพื้นผิวของมันนั้นก็บังเกิดแสงสว่างจ้าปกคลุมไปทั่วเอื้อ
เออ
อิหยังก่อ What is it
มีภาษาอีสานด้วยเหรอ
ใช่ใช่ เฮ้ยที่นี่ที่ไหนก็เนี่ย โอ้ยลอยหมดเลย โอเค เฮ้ยนี่คือผู้รอดชีวิตอีกคนหนึ่งเหรอ เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่มาเลยยังไม่มาเลย
นี่ไงหน้าเหมือนกันเลยแต่สีคนละผมเท่านั้นเอ้ยผมคนละสี
สีคนละผม
อุปกรณ์เริ่มต้นที่มีให้นะครับเขามีจอบมาให้อันนึงแล้วก็เสบียงอาหารสามกระป๋องนะครับสิ่งที่ผมได้มาคือเมล็ดพันธุ์รากกับกิ่งไม้เมื่อกี้นะดูทางเนี่ยเราจะอยู่ใต้ดินนะตอนนี้เราจะต้องขุดเหมืองหรือเปล่า นี่ไง
ขุดขุดยังไงเหรอ
จีจีด้วยอ่ะ แล้วก็ถือจอบดิ ไม่เคยเล่นไมค้าเบอร์
จอบยังไง
ฮะไม่เคยเล่นไมค้าเบอร์
จอบอยู่ไหนจอบอ่ะ
จอบก็มันจะมีเลขไงเลขอะเลขอะ
ของเขาเป็นสวอตอ่ะ
ว้ายอ่อนเขาขุดเองงั้นนะเขาไม่เห็นเลยเลยอ่ะอันดับแรกเขาต้องเปิด map ก่อนปะโอ้โห map ก็ไม่เห็นเลยเลยงั้นกด tab ก่อน เหมือนว่าเราจะมีสิ่งประดิษฐ์ด้วยนะฮะ เราสามารถประดิษฐ์ torch แล้วก็โต๊ะทำงานพื้นฐานได้ด้วยนะครับ งั้นผมผลิตโต๊ะทำงานเอาไฟกันด้วยฮะเพราะว่าการผลิตไฟนั้นใช้แค่ไม้หนึ่งชิ้นเท่านั้นเองอ่ะ โอเค ผมต้องจุดไฟละไม่งั้นมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยเธอตัดไม้นี่เลยเนี่ยที่เป็นกิ่งๆเนี่ยแล้วเธอก็ทำจอบเลย
ตัดยังไงอ่ะ
เออก็เอามือทุบสิ
อ๋อ โอ้ยช่วยกันขุดสิโว้ย
<laughs> ไหน
เอ้ย
เขาช่วยอยู่เขาช่วยอยู่
เธอช่วยกันขุด
เขาถือไฟเธออ่ะถ้าไม่มีไฟเขานะดูดิ <laughs> เธอมีไฟด้วยเหรอ
มีดิครับเอา
โอ
ทำช่ว้ยมีประโยชน์มั่ง
โหยอุตส่าห์จะหาข้อนี้ไปใช้ซะแล้วว่าเออเราเนี่ยนะมีไฟให้เออเราทำหน้าที่ดีแล้ว
เธอเธอเห็นทางขวาป่ะมันวับวับ
ไม่เห็นไม่ได้มอง นั่นแหละมันวับวับ
เธอมันวิบวับอ่ะ
ใช่มันวับวับไง
เธอมามาช่วยดูดิมันอาจจะเป็นของดี
เขาไม่ว่าง
โอเคเขาจะเหมาคนเดียว
เราตีไม้อยู่ <laughs> เหมือนว่ายิ่งเราเอ่อขุดมากเท่าไหร่นะครับมันก็ยิ่งทำให้เรามีพื้นที่เยอะมากเท่านั้นนะ
เฮ้ย
อะไรเกิดอะไรขึ้น
เขาเจอแร่ทองแดง
ยินดีด้วย นี่ไงเขาเจอแร่ทองแดงกันนี่ไงนี่แร่อะไรเนี่ยน่าจะแร่ทองแดงนะ ฮึชะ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 
ต้องไปเผาก่อนปะ
เป็นแร่ทองแดงพบได้ในกำแพงหินเฮ้ยเธอเขาเจอเขาเจอทางนี้นี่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 เธอมานี่มานี่เขาเจออะไรไม่รู้ทางนี้นี่
อะไร อะไรอะไร
ดูดูเห็นป่ะซ้ายบนเห็นป่ะอุ้ยแร่เพียบเลยฮะ
อือหืออื้อหือมันมากมันมาก
ตะตุ่ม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  เอาละ
เธอมีแมลงด้วย
ที่นี่คือที่ไหนกันนะ
อ้าว เหยียบไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อมันเป็นกอง
เส้นใยวัสดุสำหรับทำผืนผ้าและชุดเกราะเดี๋ยวได้กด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 
อะไรดังเป้ง ดอกอะไรอะเก็บดิ
ดอกอะไรอ่ะ ดอกอันนี้ครับ heart berry อาหารบวกเก้าพลังชีวิตเพิ่มขึ้น สองจุดแปด เฮ้ยฝั่งนู้นมีอะไรก็ไม่รู้ยุบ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 อยู่อ่ะดูดิ
ไหน
ซ้ายมืออ่ะ
ใช่หรอมอนเตอร์เปล่าสลาม
เนี่ย สลาม สลาม เธอเขาว่าเขาต้องทำโต๊ะก่อนวะเขาว่าไอ้สลามพวกนี้มันต้องอันตรายแน่เลยอันดับแรกผมจะ craft โต๊ะพื้นฐานก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาตอบ craft โต๊ะนี่ไงนี่ไง
ไหน
เธอเก็บไปทำไมอ่ะอยู่ที่เธอ
เอาวางไหน
วางที่พื้นเลย
เอาไว้ห้องห้องไหน
ที่พื้นไหนก็ได้วางไปเถอะเอ่อสิ่งประดิษฐ์ที่เราสามารถทำได้นะครับใช่มีเตาเผาแล้วก็มีกล่องด้วยเตาเผาใช้กำแพงดินยี่สิบกล่องใช้ห้าไม้ห้าเฮ้ยสามารถสร้างกำแพงฐานทัพได้ด้วยฮะอาหารอ๋อมีอาหารซ้ายบนด้วยฮะทุกคนตอนนี้อาหารเราสามสิบเอ็ดทับหนึ่งร้อยผมต้องหาอะไรกินก่อนแล้วล่ะงั้นอ่ะ
เขาทำเตาเผาก่อน เขาสามสิบแปด แสดงว่าเธอพลังเผาผลาญเยอะกว่า
ต้องกิน นี่เลย กินไงอ่ะ
เขามีอาหารกระป๋องอยู่
อืมเอ้ยตัวค่อยแสงสว่างด้วยเขากินดอกไม้นะเข้าไปเอาละอันดับแรกเราต้องคาบดาบกันซะก่อนนะฮะ
ลุย
เอาละ
สลามก็สลามเออ
โจะโจะโจะเอาบวกบวกบวกเลยบวกเลยเออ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 เอ้ยเอาดิเอาดิ
อย่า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 เอ้ย เอ้ยเอ้ย
อ่ามาต่อต่อมีมีมีรอแป๊บ
ไหนไหนไหน
พี่กดก่อนน้องพี่กดก่อนน้อง
มันดรอปก้อนสลามอ่ะ
เฮ้ยเอาเอาเอาบวกมันตีตีตี
เอ้ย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 เอาไม่ใช่สลาม
อ้าวอะไรวะเนี่ย <laughs> เอาไปไปไปบุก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 เอาตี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 บุกอีกอีก
เฮ้ย คือสลามเฉยเลยบ้าบอ อ๋อมันเป็นซากสลาม
เก็บได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ แล้ว
เฮ้ยเอาเอาหวดหวดเอาหวดหนึ่งสอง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 หนึ่ง
ลบมันน่ากลัวมันมัน มัน มันตีแรงมากมัน
ไป เออตาย ทำไมอ่อนจังเธอดูเขาถอยถอยไปเอง
ไม่ต้องบวกคู่มามามา
ถอย ถอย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 เองมาเฮ้อฮ่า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 นี่ดูดู
ลุย เอ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะเมื่อกี้หลับตาย
หลุมศพเอาไปตกแต่งได้เฮ้ยเขาได้อัญมณีโบราณจาก monster ด้วยครับเป็นอัญมณีประหลาดเปล่งคลื่นพลังงานออกมา
เธอเวลาตายของไม่ drop ด้วยอ่ะ
ดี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 เราจะได้ตายบ่อยๆเธอเอามันบวกมันสวยสวยเออ
เธอเหยียบแมลงแปลก
ทำไมเขารู้สึกว่าเหมือนมีอะไรสั่นอยู่ทางขวามืออะ
ใช่มันเป็นผีเสื้ออะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย เก็บเห็ดเก็บเห็ด
ตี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 
ว้าย มีให้สำรวจด้วยอ่ะ
ปักไฟก่อน เธอไม่ปักไฟตามทางเลยอ่ะ
สี่
เฮ้ยเธอเขาเจออะไรไม่รู้
เธอไปทางไหนทางบนเหรอ เฮ้ย mini heart
อะไรอ่ะ แต่เข้าไปเก็บไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยเธอตีได้นี่
เฮ้ย เฮ้ย
เธอเก็บ
เขาได้
เก็บผลไม้
เขาได้ heart berry ทองคำ heart berry หายากอ่ะ นี่มีอะไรแล้วอ่ะเฮ้ยเขาเจอทองไหมเนี่ย เขาได้อะไรมาเขาได้แร่ทองคำ อะไรอ่ะ ทางนี้ทางนี้
ไกลแล้วไกลแล้ว
<laughs> เลยเลย อุ้ยสลามยักษ์
โอ้ย
แต่มันไม่ได้ขยับนี่ โอ้โอ ลังสลามเหรอ โอ
มันใหญ่มากเลยเธอจะสู้ไหวเหรอ
้ มาดิ ใจสู้หรือเปล่าไหวไหมบอกมา โอ้ยโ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 ย
นะ
เฮ้ยโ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 ย เฮ้ยเฮ้ยโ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 ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงว้า
เออ เออ
โอ้โอ้โอ้
เออเออ เออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้เขาไม่ได้ฝันไปใช่ไหม ไม่ได้ฝันไป
เธอเขาคิดอะไรดีๆออกแล้ว
อะไรเหรอ
เราไม่ต้องทุบเองแล้วให้มันทุบไปหมดเลย
ไม่ได้เราก็ต้องสู้มา
เขาตกใจมากเลยอ่ะเขาไม่คิดว่ามันจะเด้งออกมาได้อ่ะไปบวก จะแค่ไหนเชีย
อย่าเอาตัวเล็กก่อน
ตัวใหญ่แหละ
ฮู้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 เฮ้ยถอยต้องถอยด้วยต้องถอยอุ้ยฮู้ฮู้
แหละ แหละทำไมโดน
เฮ้ย
damage ตลอดเลย
ไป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 ขอคิวหน่อยฮิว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 ก่อน โอเค มา เฮ้ย เออเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยถอยถอยถอย เฮ้ยเฮ้ยถอยถอยถอยเร็วถอยไปเร็วถอยไปเร็วถอยไปก่อน หยอ หยอ
มันชื่ออะไรนะเจ้าก้อนปีศาจเหรอ
มันชื่อว่าเกรสอะไรไม่รู้เกรส
ก้อนเนื้อปีศาจ
ก้อนเนื้อปีศาจเฮ้ยอย่าไปโดนมันทับ เฮ้ยเราตีมันเลือดเลือดลดนะลองนะอุ้ยอุ้ยอย่าให้มันทับเออ
เอ้ยเธอ
เฮ้ยมันหลบง่ายแต่ว่ามันมีสลามอยู่ที่พื้นมันก็เลยหนืดเว้ย
เธอไปแล้วอ่ะ
พอมันหนืดเรา
เขากลับบ้านก่อน
เขากำลังไปหาเขาจะสู้กับมัน เขาสู้กับมัน เขาจะฆ่ามันเธอเลย
จริงเหรอ
มาทางนี้ มาแล้ว มันมีสลามหนืดๆอยู่ที่พื้นอ่ะมันก็เลยทำให้เราเดินยากอ่ะ นี่
จริง
นี่ มาดิมาดิ เธอเขาว่าเราสู้ไม่ได้อะ เราต้องเตรียมตัวก่อนปะเขาว่าเราต้องหาแร่ต้องหาอะไรก่อนปะเออกลับมาก่อน
ฮะ
เขาบอกเธอแล้วใช่ไหมเขาบอกเธอแล้วว่าให้หาของก่อน
ดูเลือดมันก่อน บอกตอนไหน
เธอไม่ฟังอ่ะอย่างเงี้ยแหละ
บอกตอนไหน
บอกไปหลายทีแล้ว
โอ้ตายรอบที่ล้านแปด
บอกว่าให้เราหาของก่อนเธอก็ไม่เอาไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยมันต้องหาของก่อน
ไปดูคลิปที่อัดเลยว่ามีเขาพูดสักคำไหมเห็นบอกว่าให้บวกอย่างเดียว
<laughs> เขากำลังไปหาเขาจะสู้กับมันเขาจะฆ่ามันเธอหาแร่กันก่อนนะครับแล้วก็ทำชุดเกราะนะเท่าที่ผมสังเกตแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ทำชุดเกราะเนี่ยเราไม่สามารถที่สู้กับมันได้เลยนะครับ
จริงเหรอ เฮ้ย เธอเธอเธอ
ว่าอย่างไร มีอะไรอยู่
ไอตัว ไอจำไอที่เราโผล่วาร์ปออกมาได้ปะ
อ่าฮะ
มันมันมีไอเนี่ยเหมือนเป็น monster แต่ละอันอ่ะอันนี้ กอจอมเขมือบอันเนี้ยที่เราไปเจอมาก้อนเนื้อปีศาจ
อ๋อเราต้องฆ่าบอสให้ครบเพื่อที่จะเอามารวมพลังเหรอ
เออแล้วก็เปิดประตูเพื่อออกไป
เฮ้ยความคิดดี โอเคงั้น
แน่นอนเขา smart heart
ฮะอาหารหมานะ งั้นมาก่อนครับเดี๋ยวเรามาสร้างอุปกรณ์ก่อนเดี๋ยวตอนนี้ผมมีสิ่งที่เรียกว่า แร่ทองแดงนะครับครบแปดก้อนแล้วผมจะทำตัวทั่งทองแดงมานะเผื่อมันจะทำอาวุธอะไรได้อุ้ยนี่ไงครับเราสามารถคราฟชุดเกราะได้โดยใช้เอ่อแร่ทองแดงมีชุดเกราะไม้กับชุดเกราะทองแดงดังนั้นผมจะทำสิ่งที่เรียกว่าชุดเกราะทองแดง
ทองแดง
ทองแดงทองแดง ทองแดงทองแดง
เห็ดเต็มเลยเก็บเร็ว
ไหนดูสิ ว้าว เห็ดดีครับของดีของดี มีความรู้สึกเห็ดจะเกิดในที่มืดหรือเปล่าฮะเนี่ยทำไมเราเจอเห็ดในที่มืดตลอดเลย
เอ อ จริง
ใช่ไหม เขาจะกลับไปเผาแร่ก่อนแล้วกันนะจอบจะพังแล้วต้องเอาจอบใหม่มาใช้อ่ะ ไอเหนียวเหนียวที่พื้นมันน่าจะทำอะไรได้หน่อยเนาะ
ได้เลย
จริงปะ
ทำไมจอบมันขึ้นพังแล้วแต่มันยังขุดได้
เฮ้ยเราทำชุดเกราะไม้ใส่ก่อนไหมนี่นี่เขาครับชุดเกราะไม้ใส่เดี๋ยวดูดู
งงเหมือนกัน เขามีชุดเกราะชาวนาแล้วใส่ไปเลย
นี่เป็นไงหล่อคือเป็นกองเป็นไง
อืมเป็นกองเร็วกองไว้ตรงนั้นแหละ
smart heart ใช่ <laughs> ไป คุยกันต่อหาแร่ เราจะสู้บอสได้เราก็ต้องแบบว่ามีชุดเกราะดีๆก่อนนะเนาะ ตอนนี้เราต้องหาทรัพยากรกันก่อนเพื่อที่จะไปต่อสู้กับเจ้าบอสตัวนั้น
อือฮึ
ดังนั้นเราก็จะขุดเฮ้ย
เฮ้ย
ตรงนั้นมี มีแร่ด้วยแต่ว่ามี monster ด้วยเหมือนกันนะครับเอาละ อ๋อเฮ้ยเจ้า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  เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยหลบถอยเฮ้ยเจ้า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 
เยอะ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 
เฮ้ย
เยอะเยอะเยอะ
เฮ้ยหลบด้วยเฮ้ยเจ้าอืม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 
เยอะเยอะเออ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 
อย่าอย่าเฮ้ยหลบเฮ้ยเจ้าฮู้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 เฮ้ยเขาจะตาย ฮู้ โอเคเพิ่มเลือดก่อน เธอเธอเธอ
ฮะ ก็มันให้เพิ่มเลือด
คือกินหนึ่งอันเนี่ยเธอต้องรอให้เรื่องมัน cooldown ก่อนแล้วเธอค่อยกินอีกอันนึง
เอาเหรอ เพิ่งรู้เว้ย
โคตรโคตรเปลืองเห็ดเลย
ว่าแล้ว
หนึ่งสองหนึ่งอุ้ยเริ่มง่ายเริ่มง่ายเริ่มจับทางสลามออกแล้วฮึฮึ โอเค อุ้ยนี่มันรังสลามนะเนี่ย เธอใต้น้ำมันมีอะไรด้วยไม่รู้ว่ามันเป็นแบบเรืองแสงเรืองแสงอ่ะ
จริง
ก็เราต้องมีอุปกรณ์ในการจับหรืออะไรแน่เลยอ่ะ
หรือไม่ก็มีอุปกรณ์ในการดำน้ำ
จริงจริงเฮ้ยไอ้ก้อนกลมๆสลามสามารถตีได้ด้วยนะ
อือฮึ
อะไรอ่ะมีแต้มพรสวรรค์ใหม่ให้ใช้กับวิ่งแล้วแต้มพรสวรรค์คืออะไรอ่ะครับ
แล้วกดแท็บแล้วก็กด
อ๋อ
skill
อ๋อ เฮ้ยเราก็อัพได้เหรอ เฮ้ยเฟี้ยว
เฮ้ยว่าเราจะเล่นอยู่ในสายไหนใช่ปะล่ะ
ใช่ เฮ้ย เขาว่านะ เขาเล่นสาย
มีตกปลา
สายขุดดีไหมไม่มันเลือกมันไม่ต้องเลือกสายเว้ยเธอแล้วแต่เราจะอัพเลยเว้ยเหมือนกับว่าเราต้องใช้
เออเธอไม่ใส่
skill นั้นอ่าใช้ ใช้อะไรสมมุติว่าเราขุดใช่ไหมยิ่งขุดเยอะเราก็ยิ่งได้แต้มของฝั่งขุดไงแต่ถ้าเราอยากได้โจมตีเราก็ไปต่อสู้เยอะไงเราก็ได้แต้มของต่อสู้อะไรอย่างเงี้ย โอเคแล้วก็ขุดผมจะอัพเป็นเอ่อ มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนะอันนี้อะไรเอ่ย damage การขุดบวก สองเปอร์เซ็นต์ กับ
สองกลางคืนกับนักขุด
ระยะเห็นแร่ มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มแร่
มือ
งั้นเอาขุดแล้วกันขั้นห้าเลยได้ไหม อ้าวไม่ได้เหรอเฮ้ยพอสู้เป็นแล้วแบบชิวๆเลยอะ อ๋อมันจะมี skill ให้อัพกับแบบพลังกายด้วยนี่นาไม่มีแต้มก็ด้วยเนี่ย เหมือนก็แต่ละช่องมันก็จะเพิ่มด้วยเห็นไหมเข้าใจแล้วไป เอาแร่ก่อน เฮ้ยเห็นแร่ด้วยเอ๊ะตรงนี้ก็มีแร่นี่นะ
แบบนี้ก็สร้างบ้านไม่ได้
เนี่ยแต้มพรสวรรค์การขุดขึ้นนี่ไง
อะดิ
เราก็มาอัพได้นี่ไง อย่างงี้นี่เอง ดังนั้นเนี่ยนะฮะเราจะเพิ่ม damage การขุดหรือเราจะเพิ่มการได้แร่ดีนะ อืมเพิ่มการได้แร่ก็ดีเหมือนกันนะแต่โอกาสมันต่ำไปนะเอาขุดเร็วดีกว่า อืมสวย ชิ้นส่วนจักรกล เฮ้ยเธอเขาได้ขวานเจาะทองแดงเว้ยเธอ
มีคนด้วยเหรอ
อุ้ยเป็นขวานเออเดี๋ยวนะขวานเจาะทองแดงอ่ะมันกันเดียวกันนี่หว่า
เอออะไรวะเนี่ย
เออผมจะตกใจทำไมวะ <laughs> ความทนทานศูนย์
อย่างอะ เขาอยากได้ไม้บ้าง
นี่ไงเต็มพื้นเลย
เขาแย่งหมดเลยอ่ะ
ไม่ได้แย่งเลย ให้ฝั่งขวามีแสงไฟ นะขุดแรก
อือหือตีมันมากอ่ะ
<laughs> เฮ้ยกล่องเพียบเลย หมวกเฮ้ย
เธอ
เฮ้อ เขาได้นี่มาด้วยอ่ะใส่ไงอ่ะ
อะไรเหรอ
โอกาสหลบหลีก เธอดูหมวกชาวนาเขาดิเป็นไง
ไหน
แอบแบลไป เดี๋ยวให้ดูแบบชัดๆนี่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 ดูไป
หัวเถิก
ไปดูนี้ดูนี่ อันนี้เกาะอันนี้เกาะดูดู นี่
อะไรวะหน้าเหมือนเอาอึไว้บนหัว
อ่ะให้ให้ให้ลองใส่ดู
ไหน
<laughs> แต่ผมเธอจะเสียทรงนิดนึงนะผมเธอมันตั้งกลางอ่ะถ้าใส่หมวกไปมันก็จะเสียทรงหน่อย <laughs>
เออ
เฮ้ยเธอเขาได้ระเบิดมา
เอาเบิกเง้งอ่ะ
เอาละ แบบนี้มันก็ต้องลองของเอาสักหน่อยนะว่าของมันดีแค่ไหนเออ ไหนดูซิ monster อยู่ไหน เอาไป เอาไปเลย วิ่ง
อุ้ยอะไรอ่ะ
ตูม
โอ้โห เธอไม่เอาไว้ไประเบิดไอ้นั่นน่ะ
<laughs> เบอร์อะไรอ่ะเออว่ะ เธอพูดช้าไปอ่ะ เขาใช้ไปแล้วอ่ะ
เขาไม่รู้ว่าเธอระเบิดตอนไหนอ่ะ
เขาบอกเขาระเบิดแล้วนะเธอผิด
สาเลยอ่ะ
เธอผิดเธอผิด
เคผิดก็ได้
<laughs> ยอมรับง่ายจังเลยเฮ้ยสนุกว่ะ สนุกเกินไปแล้ว
สนุกอ่ะ
เออสนุกเกินเกมเนี้ย
อ้าวชอบเฉย
เออเฮ้ยเกมมันแปดบิตเฉยๆอ่ะแต่มันสนุกอ่ะไม่เข้าใจเหมือนกันทำไม แปดบิตสิบหกสิบหกบิต
เดี๋ยวนี้เกมไม่จำเป็นต้องภาพสวยแค่เนื้อหาน่าเล่น
จริง จริง เฮ้ยเขาเจอแร่ไอรอนนะเธอ ของดีนะเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่ของดีเนี่ย อะไรอ่ะ เขาเจอทางอะไรไม่รู้โอ้ยมันเป็นเหมือนเหวเลยไหนเขาไปหาเธอ ขุดแร่ก่อนแร่จะหมดแล้ว ไม่นะ ไม่จอบพังหมดแล้วอ่ะต้องไปทำจอบใหม่ก่อนอ่ะเขาได้เกาะชาวนาเธอเหมือนว่าจอบถ้าพังแล้วมันยังขุดได้นะแต่มันจะขุดช้ามากเลย
ใช่ใช่ใช่เขาก็งงว่าทำไมมันยังขุดได้
เธอไปไหนอ่ะ
เขามาทางขวาเลยอ่ะเดี๋ยวเขาไปหาเธอก่อนแป๊บนึง
เขาจะกลับไปซ่อมจอบอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
น่าเห็นเหมือนทองเลย
เออไปดิไปดิไปดิ
ใช่ไหมะ
ไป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 
มันสีเหลืองอ่ะ
เขาว่าอยู่ในน้ำหรือเปล่าอ๋อเมล็ดอะไรอ่ะ มันคือพริกไทยระเบิดพืชสำหรับอาหารรสจัดจ้านว้าว
ว้า
เฮ้ยเธอเขาเจออะไรไม่รู้
ไหนไหนไหนแป๊บนึง
มาเร็ว แป๊บนึง มาเข้ามาเข้าข้างนี้นี่เธอจะตกใจเขาบอกเลย เห็นป่ะข้างล่างอ่ะ
เฮ้ยรางรถไฟ
ล่างขวาเนี่ยเฮ้ยมันคือ
เธอเธออันนี้ไอรอนนี่
หรอเธอขุดได้ปะ
ต้องมีสว่าน
ว่าต้อง เฮ้ยคนละเกม
เอ้ามันขึ้นจริง
ใช่หรอ เฮ้ย เธอมานี่ก่อน แล้วเขามีของให้ด้วยเอาปะนี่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 
ๆไหน
นี่พื้นเห็นปะ
อะไรอ่ะ
เสื้อสีเขียว
เขามีแล้วไม่เห็นหรือ
อ้าวเหรอโอเคโอเค
เออ
เฮ้ยแล้วรถไฟมันคืออะไรอะครับ มันมีแร่ทองเป็นก้อนเบ้อเร่อเลยทุกคนดูสิ ถ้ำดินเหนียว
เนี่ยต้องมีสว่าน
เฮ้ย เราเจอของแปลกด้วยอ่ะอย่าไปทุบรางรถไฟนะ
โอเค
กล่องอะไรไม่รู้เก็บก่อน
เพราะว่ามันเหมือนอับดอนไมอะไรประมาณเนี้ย
เออน่าจะใช่น่าจะใช่ ไป
เก็บไปทำไง
วันนี้เราพักการขุดแค่นี้ก่อนดีกว่าวันนี้เราเหนื่อยมากพอแล้ว
โอเค
พรุ่งนี้เราค่อยมาสำรวจแล้วก็มาดูว่าวัตถุดิบที่เราได้มาเนี่ยมันเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างทางนี้นี่นี่
จริง <laughs> เอ้า
<laughs>
เธอแล้วมันจะไปยังไง โอ้โหมันอุดได้ด้วยเหรอ
ขุดได้ <laughs> อย่าเย็น
เออ
<laughs> อุดตัวเองทำไม ทำเพื่อขาย
ทำเพื่อใคร เฮ้ย มีพรสวรรค์ของการวิ่ง
โอเค เอาละครับผมทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆเลยนะครับก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับอยากให้มี part ต่อไปคอมเมนต์ใต้คลิปบอกหน่อยนะ
ครับผม
เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ